ต้มจืดกระดูกอ่อน ตั้งน้ำร้อนใส่สามเกลอลงไป ใส่หัวไชเท้า และกระดูกหมูลงไป น้ำเริ่มเดือด ช้อนเอาคราบดำๆออก ตามด้วยผักกาดลงไป ปิดท้ายด้วยเต้าหู้ไข่ และต้นหอมผักชี เสร็จเรียบร้อย ต้มจืดกระดูกอ่อน